สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยในช่วงคุยเรื่องบอลกับผมต้องพานุวัฒน์นะครับ ในคลิปนี้เรามาคุยถึงศึกฟุตบอลเจลีกเกี่ยวกับทีมคอนซาโดเล่ซัปโปโรกันหน่อยนะครับ ที่มี2นักเตะไทยค้าแข้งอยู่ก็คือพี่เจชนาธิปและพี่ตองกวินนะครับ ล่าสุดมีข่าวที่ทำให้แฟนบอลไทยตื่นเต้นพอสมควรนะครับ เป็นข่าวที่จะทำให้โอกาสของพี่ตองกวิน จะได้เป็นมือหนึ่งของซัปโปโรตอนนี้มีโอกาสถึง 95% นะครับ หลังจากที่สื่อในญี่ปุ่นสื่อเมืองไทยและผมก็ถามพิธิมา กูซังยุนนะครับ ผู้รักษาประตูมือหนึ่งชาวเกาหลีใต้ของทีมซัปโปโรนะครับ ได้ตัดสินใจกลับไปที่เกาหลีใต้เป็นที่เรียบร้อยเพื่อจะเป็นทหารนะครับ ก่อนหน้านี้กำหนดการเดิมของซังยุนเนี่ยคือจะกลับไปเป็นทหารที่เกาหลีใต้เนี่ยในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ แต่ด้วยปัญหาของโควิด -19 แล้วก็เรื่องของการที่เขามีโรคของไทรอยด์อักเสบ แล้วก็เพิ่งหายมาเนี่ย ทำให้เขาตัดสินใจกลับเกาหลีใต้ช่วงนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะไป เป็นทหารอะไรให้เสร็จเรียบร้อย จะได้กลับมาฟุตบอลไวขึ้น ไม่ต้องรอรันจบฤดูกาลแล้วกว่าจะไปกว่าจะกลับมาค่อนข้างนาน ถ้าเกิดว่าตอนนี้ซัปโปโรเนี่ยจะเหลือผู้รักษาประตูนะครับ ที่ ไว้ใจได้อยู่ 3 คนด้วยกัน พี่ตองกวินซึกิโนะและก็อาวากะ 3 คนนะครับ และที่ผมให้พี่ตองกวินเป็นมือหนึ่ง ด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่าง ถามพี่ทิมาว่าเปโตรวิชเขาพูดถึงพี่ตองยังไงบ้าง พี่ทิบอกว่าเปโตรวิชชอบสไตล์การเล่นของพี่ตองกวินอย่างมาก 1. การออกบอลจากเท้า การออกบอลด้วยลูกมือดีมาก 2. พี่ตองเขามี passion ในการที่กล้าสั่งนักฟุตบอลในตำแหน่งกองหลังว่ายืนตรงนู้น ยืนอย่างนี้ แล้วคือพี่ตองก็ภาษาอังกฤษเขาเป๊ะอยู่แล้วไปเล่นโอเอลลูเวนที่เบลเยียมมานะครับรวมถึงเขาแบบ passion เขาแบบมีอารมณ์ร่วมกับเกมตลอดเขาชอบตรงนี้มาก 2 เรื่องสำคัญที่เปโตรวิชชอบพี่ตองอย่างมาก และดูคู่แข่งของพี่ตองกวินกันหน่อยซือเกโนะคนนี้ผู้รักษาประตูจอมเก๋าอายุ 35-36 แล้วนะครับ อยู่กับซัปโปโรมานานก็จริง แต่ซึกิโนะไม่ใช่มือหนึ่งและอีกอย่างโอกาสลงเล่นในเจลีกของเขาไม่ค่อยมีนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะลงเล่นฟุตบอลถ้วย ค่อนข้างที่จะห่างหายจากเกมเจลีกไปนานมากๆสำหรับซึเกโนะ มือ 3 อย่างอาวากะ โอ้โห อาวากะยังเป็นนักเตะที่ต้องหาประสบการณ์ในการเล่นกับซัปโปโรเยอะๆนะครับ ขนาดในฟุตบอลถ้วยเขายังไม่ค่อยได้ลงเล่นเลยสำหรับอาวากะ เพราะฉะนั้นถ้าดูเรื่องของศักยภาพ ดูเรื่องของคุณภาพและดูความชอบของเปโตรวิช พี่ตองกวินครับโอกาสเป็นมือหนึ่งตอนนี้ 95% 5% ที่ผมบอกอยู่ที่การฝึกซ้อม ถ้าเขาฝึกซ้อมได้ตามมาตรฐานและดียังไงก็ได้เป็นมือหนึ่งนะครับและอีกอย่างเนี่ยถ้าจะถามเรื่องว่าเอ้ยพี่ตองไม่ได้ลงสนามมานานนะแต่อย่าลืมนะครับทุกคนในทีมซัปโปโรตอนนี้ไม่ได้ลงสนามมานานเหมือนกันหมดตอนนี้เนี่ยทุกอย่างเนี่ยกลับไปเริ่มต้นใหม่เพราะว่าโควิด -19 เนี่ย ทำให้ ฟุตบอลเตะไม่ได้นะครับ 2-3 เดือนมาแล้วครับนักฟุตบอลไม่มีเกมลงสนามเพราะฉะนั้นตอนนี้มันเหมือนเริ่มใหม่หมดและเนี่ยการฝึกซ้อมในช่วงนี้ที่เจลีกเขากลับมาซ้อมได้แล้วแต่อาจจะยังไม่ได้เต็มรูปแบบจะเป็นซ้อมแบบกลุ่มเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าการฝึกซ้อมดีผมคิดว่าพี่ตองเป็นมือหนึ่งแน่นอนตอนนี้เนี่ยเปโตรวิชชอบแล้วนะครับและอีกอย่างเนี่ยผมมองว่ามันเป็นจังหวะสำคัญของพี่ตองด้วยการมาของเขาในปีนี้ นอกจากซังยุนเขาจะต้องไปเป็นทหาร รวมถึงอาการบาดเจ็บของซังยุนก็มีและอีกอย่างเนี่ยคู่แข่งของพี่ตองก็ไม่ใช่คู่แข่งที่หนักมากพี่ตองพอสู้ได้อยู่แล้วแล้วก็เผลอๆเนี่ยศักยภาพคุณภาพเนี่ยดีกว่าด้วยนะครับเพราะฉะนั้น เจลีกกลับมาเมื่อไหร่เนี่ยพี่ตองน่าจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเลย ผมคิดอย่างนั้นนะผมคิดลึกๆเลยว่า น่าจะได้มากจริงๆนะครับและถ้าถามว่าเจลีกจะกลับมาเมื่อไหร่ ไม่กลางเดือนมิถุนาก็ปลายเดือนมิถุนาหรือต้นเดือนต่อไป ใกล้กลับมาแล้วนะครับตอนนี้ทางญี่ปุ่นเขาให้หลายๆสโมสรทุกสโมสรแหละกลับมาฝึกซ้อมได้แล้วแต่เป็นแบบกลุ่มและจะซ้อมแบบเต็มรูปแบบได้คือต้นเดือนหน้าเพราะฉะนั้นผมคิดว่าพี่ตองกวินตอนนี้กระหายมากอยากลงเล่นมากแล้วเขาฟิตร่างกายของเขาตลอดนะครับดูกล้ามของเขาดูวิธีการรักษาสภาพร่างกายแน่นเปรี้ยนะครับเพราะฉะนั้น เจลีกกลับมาเราจะได้เห็นพี่ตองออกสตาร์ทเป็นตัวจริงและเราอาจจะได้เห็นพี่ตองเปิดบอลให้พี่เจเลี้ยงไปยิงในอนาคตก็เป็นได้รอติดตามถ่ายทอดสดทางสยามสปอร์ตนะครับซึ่งผมก็ได้มีโอกาสไปร่วมภาคกับรุ่นพี่ก็ขอบคุณอย่างมากก็รอติดตามนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็คือข่าวที่ทำให้แฟนบอลไทยว่ะแบบลุ้นอยากเห็นพี่ตองเพราะพี่ตองก็ไม่ได้ลงสนามมาค่อนข้างนานอยากเห็นเขากลับมาลงสนามอยากเห็นเป็นกวินบินได้คนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นข่าวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะทำให้ เป็นเรื่องที่ดีของกวินแล้วก็แฟนบอลไทยแล้วกันนะครับอ่ะส่วนซองยุนเนี่ยเดี๋ยวเขากลับไปเป็นทหารใช่ไหมเมื่อช่วงปลายเดือนที่ผ่านมาแล้วก็ น่าจะ2ปีแต่เขาก็บอกเสมอว่าเขาผูกพันที่คอนซาโดเล่ซัปโปโรมากๆเขาจะกลับมาแน่นอนในอนาคตซังยุนเนี่ยทำไมเขาถึงเป็นมือหนึ่งครับเขามีช็อตเซฟมหัศจรรย์และอีกอย่างเขาเป็น MVP ของสโมสรในฤดูกาล 2017 ปีนั้นที่พี่เจชนาธิปไปปีแรกอะซองยุนเป็น MVP เพราะว่าเซฟกระจายนั่นแหละทำให้เขาเป็นมือหนึ่งมาตลอดแต่ตอนนี้เขาไม่อยู่แล้วมือหนึ่งว่างลงเพราะฉะนั้น พี่ตองกวินสู้สุดความสามารถยังไงก็ได้เป็นมือหนึ่งแน่นอน และผมคิดว่าเขาทำได้นะครับอ่ะคอมเมนต์เข้ามากันหน่อย แล้วก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ใน Channel ต้องซุยกันด้วยนะครับ ถ้าชอบผมก็เป็นกำลังใจให้ผมแล้วกัน ก็จะอัดคลิปมาพูดคุยกับแฟนบอลทุกคนในตอนนี้นะครับอ่ะขอบคุณทุกการรับชม คอมเมนต์เข้ามากันได้ วันนี้ต้องพานุวัฒน์ไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ